อ่าสำหรับเรื่องนี้นะครับรับบทตรงครับก็อ่าค่อนข้างตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพูดตรงๆตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอ่าตอน cast เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นแล้วเพราะว่าคือคือผู้กำกับคือพี่แป๊บซี่นะครับเราเคยทำงานกันมาก่อนแล้วเราแล้วผมรู้ว่าพี่แป๊บซี่เขาเป็นคนที่ใส่ใจกับงานศิลปะมากแล้วคือด้วยความที่ผมอ่ะอ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะจริงๆก็เริ่มหมดไฟ
อืมเราก็ไม่ได้แบบว่าแสดงมา
<laughs> เออ ใช่เราเริ่มหมดไฟกับการแสดงเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันเบื่อแล้วมันไม่มีบทเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นพี่แป๊บซี่อะเรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าพี่แป๊บซี่เป็นคนที่ใส่ใจกับงานศิลปะมากแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีโปรมันน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่สนุกแล้วก็เราก็มา cast ซึ่งมา cast เนี่ยก็ cast อยู่ประมาณสองรอบสามรอบคือเขาคือด้วยความที่ ตัวละครตรงใช่ไหมเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะอ่าคู่หลักเนี่ยก็คือโจโจจะเป็นน้องน้องน้องภูมิเล่น เขาอะอยากจะให้คนที่เล่นเป็น stand-in เราอะกับคนที่เล่นเป็นเราเอ่อคนที่เล่นเป็นอ่าซูเปอร์สตาร์ต้องมีความคล้ายกันเขาก็จะให้เรายืนเทียบเลยยืนแบบหันหลังอะไรเงี้ยแบบให้ถอดเสื้อดูว่าแบบเฮ้ยหันหลังแล้วคล้ายกันไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาละเอียดมากอันนั้นจริงๆผมรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากจะแบบร่วมโปรเจกต์เนี้ยมาตั้งแต่แรกแล้ว
จริงๆพอเห็นน้องภูมิเรารู้สึกว่าคล้ายเราไหม
โอ้เอาจริงๆคล้ายมากพูดตรงๆคือมันจะมีหลายๆครั้งที่ อ่าเวลาหันหลังอ่ะบางทีมีแฟนแฟนคลับตอนที่เห็น trailer ใช่ไหมแฟนคลับก็ cap มาบอกว่าเฮ้ยอันนี้เมฆใช่ไหมผมก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้อีกคนหนึ่งขนาดแฟนคลับยังจำผิดเพราะว่ามันคล้ายกันมากมันจะมีซีนที่แบบคล้ายกันเยอะมากเวลาหันหลังหันข้างอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ด้วยความที่แบบคิ้วเข้มคล้ายๆกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ พอเป็น stand-in ได้จริงๆอะไรประมาณนั้นครับ
แต่กับ character เรายากไหมคะเรื่องนี้
สำหรับ
แต่ดูเล่นเป็นตัวเองอยู่เนาะ
อ่าสำหรับ character นี้ยากไหมจริงๆอาจจะดูเหมือนว่าเป็นตัวเองเหมือนว่าเราจะเป็นแบบโอ้ยนักแสดงเฮฮาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็จะมีความซับซ้อนของตัวละครอยู่เพราะว่าตัวละครเนี้ยเขาเขาจะมีมีหลายๆด้านที่แบบจะมีด้านที่แบบเฮ้ยเล่นกับทุกคนกับอีกด้านหนึ่งที่เขาจะจริงจังมากแล้วเขาก็จะแบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นด้านมืดละกันซึ่งยังไม่ได้เฉลยเต็มที่ในในในตอนแรกก็ดูกันไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าเราไม่ใช่คนดีอะไรเลย
อ่าก็ไม่เราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นตัวดีหรือไม่ดีให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเองดีกว่าครับผมแต่ว่ารับรองได้เลยว่าสนุกมากแน่ๆและตัวละครตรงเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวพลิกพลิกเรื่อง
เป็นตัวต้นเรื่องเลยไหมเราอะ
เออเป็นตัวต้นเรื่องเลยเจอแล้วตัวต้นเรื่อง
ตัวต้นเรื่องคือคนนี้
คนนี้เลยใช่
เมื่อกี้ในในโรงก็คือแฟนคลับก็คือค่อนข้างชื่นชอบพอเราแบบว่าไปเล่นเราก็ได้อยู่ใน moment นั้น ด้วยเรารู้สึกยังไงบ้างแบบ
เอาพูดตรงๆนะผมดีใจมากคือจริงๆอ่าดีใจในแง่ของ ของตัวของตัวที่คนชื่นชอบตัวละครนี้ด้วยแล้วก็ดีใจในแง่ที่ว่าคนทุกๆคนชอบผลงานนี้คือผม ผมทำงานกับทีมเนี้ยแล้วผมรู้เลยว่าทุกคนมีความตั้งใจสูงมากๆอ่าไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับทีมทีมต่างๆเขาเขาจริงจังมากๆในการทำทำการบ้านของแต่ละทีมอะมาอย่างดีเพื่อให้ซีรีส์เนี้ยออกมาดีที่สุดฉะนั้นแล้ว การที่มีคนแบบดีใจมีรู้สึกชอบอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีใจรู้สึก ปลื้มใจแทนทีมพี่ๆทีมงานทุกๆคนและที่สำคัญเลยก็คืออัพกับภูมิด้วยซึ่งอัพเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วคืออัพอันนี้เป็นคู่ใหม่ของอัพ เป็นคู่ใหม่ ของอัพเลยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ เดบิวต์ของคู่นี้ ผมเชื่อว่าอัพก็มีความตื่นเต้นอยู่เหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อผลออกมาดีอ่ะผมก็ดีใจแทนอัพและที่สำคัญเลยภูมิ อันนี้เป็นซีรีส์ที่เขาเล่นเป็นเป็นหลักอะแล้วแล้วที่สำคัญเป็นซีรีส์วายแล้วเป็นคู่หลักเรื่องแรกของเขาอะ เขาเขาถือว่ายังเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นน้องใหม่มากๆในวงการอะแล้วแล้วเรารู้เรารู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ต่อให้เขาเป็นน้องใหม่เขาตั้งใจทำงานมากเรา เราเราประทับใจแทนเขาว่าเราภูมิใจในตัวน้องเขามากๆที่เขาสามารถทำงานออกมาได้ดีแล้วก็มีคนชอบมากขนาดเนี้ยผมก็อยากจะเห็นน้องเขาประสบความสำเร็จมากๆในอนาคตครับผม
พอมันออกมาดีกระแสตอบรับดีหลายๆพวกกองบรรยากาศการทำงานดีอย่างเงี้ยไฟในตัวเรามันกลับมาไหมคะกับการแสดง
เอาจริงๆนะพูดตรงๆคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมได้ทำซีรีส์ประเภทเนี้ย อีกในอนาคตอะผมคงอยากจะทำถ้ามีโอกาสนะว่าผมคงอยากจะทำเพราะว่ามันสนุกมากมันดีมากๆเลยครับคือเอาจริงๆพูดตรงๆคือแต่ว่าเอาจริงๆอะหลังจากเนี้ยผมผมจะค่อนข้างเลือกเลือกแล้วว่าแบบ
งาน
เออจะรับแบบงานแสดงอะไรก็เราก็คงจะไม่ได้รับบ่อยคือเพราะว่าผมจะไปโฟกัสเรื่องงานเพลงมากขึ้นแต่ว่าก็คงไม่ได้ทิ้งแต่ว่าเราก็คงต้องรอว่าแบบ เมื่อมีโอกาสและอ่าโอกาสนั้นน่ะ เขาเราเราเราเล็งเห็นแล้วว่าเขามีความตั้งใจในการทำงานแบบที่กองนี้ทำผมคงยินดีเต็มทำทำเต็มที่แน่นอนครับ
แสดงว่าปีนี้ก็จะมีงานเพลงมาก่อนที่มีแต่หมายความมีซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็มีงานเพลง
ปีนี้ อ่าปีนี้นะครับมีงานเพลงแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่มีงานเพลงเดียวด้วยคงปล่อยค่อนข้างถี่ๆเลยใช่แล้วก็ ส่วนซีรีส์เนี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องเดียวที่เราจะมีฉายในปีนี้ครับผม